สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน เอามื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางปู่กลางน้ำด้วยพี่น้องเด้อใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นี่ข่าววางวดที่ผ่านมาเนาะเข้าเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะรอติดตามอย่าพลาดเด็ดขาดครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ เอาปู่กลางน้ำพี่น้อง
โอ้ยก็ถือก็เลย
ไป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  งวดที่ผ่านมา งูเกี่ยวกันสองตัวผู้ตีถือกระตีคือตีปู
มันบ่ได้สวดบ่ได้ทำพิธีนะ
บางคนได้หอด972มันบ่ ได้หอดสามตัวเลย อ้าวพี่น้อง ไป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  เมื่อคืนนี้ก็ นอนอยู่กลางน้ำนี่นะพี่น้อง เนาะ
น้ำไหลพี่น้องค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่ในนี้ เนาะอยู่กลางน้ำ เอาพี่น้อง รอติดตามครับผมเนาะ ปู่ธุดงค์กลางน้ำ โอ้ เมื่อคืนนี่ฝันได้เมื่อคืนนี่บ่ปู่ ฝันได้แล้วนอนอยู่เมื่อคืนคือนอนอยู่กลางน้ำ
แล้วก็มันนั่น
โอ้เขียนไว้ผีพระสั่นพี่น้อง
เขียนเลยป้าดเถอะ
โอ้คน
โอ้อยู่ในสัตว์
แล้วเต่า
กุฏิกลางน้ำบัดนี้
ฮะ ขึ้นไปเลยบ่ปู่
เอาขึ้นไหม ขึ้นไหม
เอาผมลงมาก็จะขึ้นไปอยู่บ่
นั่นล่ะแต่ว่ามันนั่น
อืม
มันมา ฝันมามันไอ้ตัวว่ามันเป็นตัวแล้วมันเป็นมัน
ครับ
มันจะซื้อได้บ่ซิ
โอ้
มันเป็นเลข14
อ๋อมันเป็น
โอ้มัน อย่ามันอั้นมาตีปู
เออเพราะว่าอันนี้ดอกเลข14
โอ้ปู่ฝันบ่ครับ
แม่เฮียง
ปู่ฝันเมื่อคืนนี่บ่ปู่
เอาไปของแม่เฮียง
โอ้ฝันนี่ อันนี้กุดกลางน้ำเพิ่นน่ะ
อ่ะ
ครับ
กุดกลางน้ำ
กุดกลางน้ำ
มานอนที่นี่สิว่าคิวคักแต่ปู่
มันก็เอาพื้นปีกายปีก้อนมันก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่
ครับ
เงินได้ใส่กระสอบก็ย่ำหมองนี้ติ
ใส่กระสอบ
ฮะ
เพิ่นก็เลยใส่แต่ผู้เพิ่นเพิ่นซื้อแล้วผู้เฮาบ่ได้ซื้อนะ
ครับผม
เพิ่นซื้อแบบนั้นว่าสิยกกุดไหมก็บ่ได้ยกเพิ่น
โอ้ โอ้ของไหม พี่เอ้ย
อืม อืม
เพิ่นมาหาเลยบอกปูมาขึ้นนี่
เออก็เฮาก็สวดเล่นไปนั่นล่ะ
ครับ
มันบ่ได้แต่งคู่แต่งไทยหยังดอก
โอ้
อืม
เป็นเลข14
โอ้ ได้ตัวเดียวได้บ่ปู
กับเลขล่าง77จัดตัว
หืม
เลขล่าง77กับเลข14
ได้14
เลข14กับ77
โอ
แล้วก็ 77
้
บ่มันแบบ2ตัว77นี่นะ
โอ้
อันนี้ก็ปู
2ตัว77
สองตัว77
กับ14
กับเลข14จริง
โอ
อ่า
้
ๆ
ครับผม
อาด
แต่ว่าก็ต้องรอคงสุดท้ายคือเขาดิ
อืมโอ้ตรงว่า
โอ้ต้องรออีก
เพราะว่าของมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
อืม
อ่า
ครับผมอืม
เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้
อืม
ครับ
อาจจะเป็นเลขความฝันบางอาจจะเนรมิตมาเป็นตัวเขาก็บ่รู้ว่า
โอ้
อ่า
ครับ
แต่ว่าอันนี้ได้มือขึ้นล่าสุดสดๆร้อนๆเลย
ได้14
อืม
เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยบ่ปู
เลข14ก็ คนนึงก็บอกว่า เลข77มันก็มันสิว่าออกมาคือเก่าเหมือนกัน
โอ
โอ้้ อ่า14กับ77เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แต่ว่า14เน้นบน
14เน้นบน
77ล่าง
77ล่าง
โอ้ยสามตัวมันที่บอก714บ่ปู
แล้วแต่ว่า
77 ล่าง
เอ
อ่า
อ
ได้ยินแต่ว่า77ล่างบอกว่า
77 ล่าง
เออ
โอ้
14เน้นบน
แต่ว่า
โอ้ 14 เน้นบนพี่น้อง
กุฏิมันก็ยุ่งเสือน้ำมันก็บ่ท่วมดอกก็พาได้อยู่
อ่าก็
น้ำเพิ่
กลางน้ำของแท้
อืม
นมันมีพาพระเจ้าหนีไปพระเจ้ามาอยู่
น้ำขึ้นกับบ่ถ่วมมันบ่ปู
มันก็
ของแท้พี่น้อง
บ่จูพื้นดอก
อืม
ค่อยอยู่ได้
อืม
โอ้ได้แค่สองตัวมันบ่ปูบนล่าง
อืม
สามตัวบ่เพิ่นบ่ได้ว่าบอกมากกระซิบเนาะปู
มันบ่เนี่ยคือเข้าๆไปก่อนเพราะว่ามือใกล้ๆมันจะออกนี่นะ
อืม ครับ
อ่า ต้องสิย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เพราะกัน
อ
อืมื
ม
อืม
โอ้
อ่า
เพิ่นมาให้เป็นตัวเลยว่าติบ่ต้องแปลยากเลย
อืม
เพราะว่าคันเฮาบอกไปคืออย่างงูสองตัวเกี่ยวกันก็นั่นก็
ครับ
อ่า
มันเป็นปัญหาเฮาผู้ตีถือก็ถือผู้ก็ว่างูเป็นหกก็มีผู้ว่างูเป็นเจ็ดก็มีเห็นบ่
ครับ
ครับผม
งูสองตัวเกี่ยวกันเอาไม้ซัวออกก็บอกมันอยู่ใต้ข้านะ
โอ
อืม้
ฝันความฝันในบ้านนี่เขาเจ้าผู้อยู่บ้านพ้นสูงมันตีถือ
อืม
อ่า
อืม
อยู่จังหวัดเลยก็ตีถือ
โอ้อืม
อ่า ได้ฮอด
เพราะว่าเฮามันบ่ได้ถ่ายรูปทิพย์
เออ
ได้ฮอด972ก็มี
ถูกต้อง
อืมได้ฮอดสามตัว
ฝัน สองตัว
คือว่า02ให้ไปซื้อเขาบ่กลับติปู่
เพิ่นไปซื้อให้20
โอ
อ่า
้
เขาเจ้าบ่กลับให้
โอ
เขาเจ้าบ่กลับให้ก็เลยบินลงล่างๆไว้แต่พุ่น
้
โอ
อ่า
้
โอ
อืม้
ยยัง
อืม
ตัวเดียวแล้วบ่กลับเลยที่ปัว โอ้โห
โอ้
ไปซื้อเลข 20ไปซื้อเลข
สุดยอดครับ
อ่า
20
เออซื้อแต่20บัตร02บ่กลับ
โอ้โห
โอ้จะเป็นเสียดาย
อืม
ครับซี่ครับคุณน่ะกุดปูดังเพิ่มอยู่คุณน่ะ
อืม อืมร่มผ้า
มันสังกะสีมาแห้งเจ้าที่เจ้าทางมึงรู้จักเลยดิ
ลมพัดนะครับอีซี่ครับผม
โอ
เออ้ โอ้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นรู้นะมันบ่ปูนี่
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้เพิ่นให้สัญญาณว่ารู้แล้ว
สีมาแล้ว
รู้แล้วอ้าว
นะ
สังกะสีออกแล้วได้ซื้อใช่ไหมลูก
เออ
อ่า
มีแต่สังกะสีเก่ามุ่ง
ผู้ใดอยากมาเฮ็ดกุดกลางน้ำให้ปูกับมาเด้อครับ
อ่า อ่า
FC ครับผม
อื
อืม
ม
อืม ที่กลางน้ำครับ FC ครับผม
เอา
อืม
เพราะว่ามันนั่นโค้งสุดท้ายก็บ่ได้เว้ากันจักเทื่อมันก็เลย
อื
ครับผม
ม
คันสิโทรไปบอกก็ย้านหาเทื่อมันผิดวินัยเนาะ
เอา
อืม
เพิ่นโทรมาถามโค้งสุดท้าย
ให้เป็นแนวทางเนาะปูเนาะได้ก็ได้บ่ได้แล้วก็บ่เป็นหยัง
อืม
ยามันบ่
อืม
แล้วแต่ติดตามให้
ครับอืม
เพราะว่าปูก็บ่ค่อยอยู่มื้อนี้ก็วาสนาแล้วพี่น้อง
เออ
มาพ้อโดยบังเอิญ
เมียนอืม
แล้วก็ปูมานอนอยู่นี่พร้อมมื้อคืนนี่
เออ
เพื่อนที่ความบ่
มานอนอยู่นี่ก็
ก็มานอนอยู่นี่ล่ะเพราะว่ามันก็
อืม
ผู้มากระซิบให้ได้เป็นบ่ปู
เพิ่นก็มาโซเลเว้ากันอยู่นี่ล่ะก็เลย
อืม
โอ้เขาคุยกันมา
คุยกันผู้หนึงก็ว่าเลข14เลข14
โอ้
มันตรงกับวันวาเลนไทน์มันสิออกว่า
โอ้
โอ
14มันก็สิซื้อ้ได้บ่ซั่นเด้
โอ้14 กุมภา
โอ้
โอ้เอาคือบ่พอเลยเด้พี่น้อง
มันตรงกับ มันตรงกับวันวาเลนไทน์มันสิ
เออ
โอ้เดือนหน้าพุ่น
ออก
อืมเดือนหน้าพุ่นดอกปู
ก็แล้วแต่เดือนเนาะบ่รู้แล้ว
อืม อืม
โอ
ผู้ใดมากระจัดไปตั้งแต่ก่อนเลย
้ อ่า
วันที่1 กุมภาพันธ์นี่ครับพี่ครับผม อืม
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 โสกันว่าติปู
โอ้ผีมาโซกันได้เห็น
คุยกันอยู่
ได้ยิน
เพราะว่าบอกน้องก่อนว่าเลขล่างคือ7เพิ่นว่า
โอ
ล่าง77เลย
้
เลขล่างคือ7เด้อ
โอ
อืม้
เฮาก็เว้าไปตามมันเว้าเนาะ
ครับผมอืม
ครับผม
มันสิเขาว่า
นะ
เขาก็บ่รู้ว่า
ก็ให้เป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
อืม
พิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกะพาน
อืม
อืม อื
อ่า
ม
ว่าเป็นแนวทางของปู่มือนี้นะครับเนาะงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569ครับ
อ่า
FC ครับ
ก็ไปจังซั่นล่ะ
อ
อืมื
ม
อ่า
อันที่แต่ก่อนมันเคยเขาก็7-8งวดซ้อนอยู่ดอกว่า
อ่า
อืม
โอ้ตะกี้เคย7-8งวดซ้อนก็อยู่หม้องนี้ล่ะติปู
แม่นอยู่นะปู่
7-8งวดซ้อนนี่ดอกแต่ว่ามันก็เลยแตกเนอะกันหมดกัน
อืม อ่า
อืมครับ
อืม
มันบำเพ็ญอยู่นี่แท้ๆอยู่นิ่งๆมันก็สิได้อยู่
โอ้ขั้นอยู่นี่ขั้นอยู่นิ่งๆนี่ว่าไปใช้มาใช้เนี่ย
เพราะว่า
ว่าเขาทุกงวดเล่มบ่ปู่
มันก็ถ้าเราอยู่นี่ประจำช่วงของพรรษามันก็สิ มันบำเพ็ญอยู่มันก็ได้สวดได้หยังก็สิเข้าเรื่อยๆ
อ๋อครับ ครับ เพิ่นอยากฟังสวดมนต์เช้ามนต์แลงเนาะปู่เนาะ FC ครับผม อ่า
อืม
14บน77ล่างว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
แต่ว่า3ตัวก็714แหละครับ FC ครับ
อ่า
มีหางเดียว714ด้วยครับ FC ครับผม
อืมตัวอยากได้สามตัวติ
ได้3ตัวก็714ตัวเดียว
อืม เพราะว่า77เออมีอันนั้นติ
เออ
อืม
เอาค่อยรอคงสุดท้ายแล้วเนาะ
อ่า
นี่เด้
ไม่ก็มีแต่เนี่ย
พ่อไหม ลองถามไปพ่อนี่ไหม นี่เนี่ยมาเห็นว่ะ
อ้าว
ต้องให้เลือกเสีย
เรียกแล้วกระดาษคุณได้เขียนไว้เด็ก
กระดาษนี่ยังเลขยังเลย
อ่ะ
นะปู
อืม เอา เตรียมแคปหน้าจอเอาพี่น้อง เนาะก็ประมาณนี้
ผมว่าแบบออกที่ดอกแล้วว่ามันหนาวโอเคมันขอลองเขาก็ออกลองเนาะ
อ่า ครับผม
อ๋อ
แคปหน้าจอเอาพี่น้อง โอ้
ไม่
อืม
ขามไปขามมาไม่เห็นนี่อยากให้เห็นได้เนาะบางขามไปเมื่อกี้ก็ไม่เห็นไหม
เออ
โอ้สงสัยเพิ่นอยากให้เห็นแล้วนี่6214 214
โอ้
214 714ตัวเดียวกันเลย
อ้าว ก็ตัวเดียวกันตัว
เออ
อืม
เอา
อืมเอาแคปหน้าจอเอาพี่น้อง
เนี่ย
อืม อ่า แคปหน้าจอครับผมใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะ
เอา
เปิดมาแล้วครับผมเนาะ
ข่อยสั่น
สกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผม
ลงกหมูกัน
อืมเอาซะเนาะ
อ๋อ
สาธุสาธุไป